สำหรับการเลือกข้อความปกตินะคะ สามารถทำได้ดังนี้นะคะ จากตัวอย่างนะคะ หัวข้อแรกนะคะ จะเป็นการลบข้อความอย่างรวดเร็วโดยการระบายเลือกหรือการไฮไลท์นะคะ ข้อความนะคะ พิมพ์ว่าสิ่งที่ทำให้สินค้าประสบความสำเร็จในการขายได้แก่คุณภาพดี ราคาแพง ราคาแพงตรงนี้ผิดนะคะ มีบริการหลังการขายเป็นที่นิยมของตลาด ผลิตช้าเป็นต้น ผลิตช้าตรงนี้ผิดนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องการที่จะลบข้อความราคาแพงกับข้อความผลิตช้าออกไปนะคะ โดยการเลือกข้อความที่ต้องการก่อนนะคะ ให้คลิกเมาส์นะคะ ค้างไว้ณตำแหน่งเริ่มต้นของข้อความที่ต้องการเลือกนะคะ ในที่นี้นะคะ คลิกเมาส์ตรงนี้ก่อนนะคะ คลิกเมาส์ค้างไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลากเมาส์ผ่านข้อความไปทางด้านขวาจนจบข้อความที่ต้องการนะคะ แล้วปล่อยเมาส์ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดแป้นพิมพ์ delete นะคะ ข้อความก็จะถูกลบไปนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะมาลบข้อความผลิตช้านะคะ ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ คลิกเมาส์ค้างไว้ณตำแหน่งเริ่มต้นของข้อความที่ต้องการเลือกนะคะ จากนั้นนะคะ ลากเมาส์ผ่านข้อความไปทางด้านขวาจนจบข้อความที่ต้องการเหมือนเดิมแล้วปล่อยเมาส์นะคะ จากนั้นให้กดแป้นพิมพ์ delete นะคะ ข้อความก็จะถูกลบไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการลบข้อความอย่างรวดเร็วนะคะ โดยการระบายเลือกหรือการไฮไลท์นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทดลองนะคะ แก้ไขข้อความอย่างรวดเร็วนะคะ โดยการระบายเลือกหรือการไฮไลท์ วิธีการนะคะ ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ ให้ไปคลิกเมาส์ค้างไว้ณตำแหน่งเริ่มต้นของข้อความที่ต้องการเลือกก่อนนะคะ ในที่นี้นะคะ ข้อความที่เราต้องการเลือกนะคะ ก็คือพิมพ์แทรก ซึ่งจริงๆแล้วเนื้อหาที่เรากำลังเรียนอยู่ณตอนนี้นะคะ คือเรื่องของการเลือกข้อความ เราก็จะไปทำการคลิกเมาส์ค้างไว้ก่อนนะคะ ตรงตำแหน่งเริ่มต้นของข้อความที่ต้องการเลือกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลากเมาส์ผ่านข้อความไปทางด้านขวาจนจบข้อความที่ต้องการเลือกนะคะ แล้วปล่อยเมาส์นะคะ จากนั้นนะคะให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการเข้าไปได้เลยนะคะ ในที่นี้นะคะจะพิมพ์ว่าเลือกข้อความนะคะ เลือก ข้อความ เนื้อหาที่เรากำลังเรียนอยู่คือการเลือกข้อความนะคะ ข้อความเดิมก็จะหายไปแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นประโยชน์ของการเลือกข้อความหรือการไฮไลท์แล้วนะคะว่าสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ลบข้อความอย่างรวดเร็วก็ได้ด้วย แก้ไขข้อความอย่างรวดเร็วก็ได้ด้วยนะคะ โดยการระบายเลือกหรือการไฮไลท์นะคะ